ขอบคุณ
เอาคุณเนอะ
นะคะมาตามแนวทางของแม่ตุ๋ยนะคะ
แน่ กระสอบเป็นหล่นนะบ่เห็นซ้ำได้น่ะ
ฮะ
กระสอบหล่นบ่เห็นซ้ำ
สอบไสรุ่น
นี่
เห็นจอด
จอดไกลแท้
ก็ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ๋ยฝัน
เออฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่ค่ะโอ้แม่ชอบฝันวันพระเนาะ ฝันว่าจั่งใดเว้าได้บ่เป็นคำที่สุภาพบ่
ฝัน ฝันว่าได้ไปอาบน้ำแหม
จ้า
อยู่บ้านนั่นไอ้พร
จ้า
พรนั่นคนอยู่ในบ้านนั่น มื้อเช้าก็เลยขี่รถไปเบิ่งบ้านเลขที่แต่เช้า
อืม
ฝันว่าได้อาบน้ำอยู่เรือนเขาคือเก่า
ไปอาบอยู่บ้านเพิ่น
อยู่บ้านเพิ่นก็เลยขี่รถไปเบิ่งบ้านเลขที่มื้อเช้าแต่ว่าเขาเจ้ามีบ้านสองหลัง จำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใดก็เลยไปเบิ่งสองหลังเลย
จ้า
หลังหนึ่งก็อั่น เป็นร้านตัดผม
จ้า
เป็นร้านตัดผมมันอีหยังเดียวเอามาไว้เบิ่งก่อนเขียนไว้อยู่มื้อเช้า
เอ้า
ผู้บ่าวโบกผู้สาว <laughs>
บ้านเพิ่นมีสองหลัง
อ๋อ
มันเป็นอั่นจำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใดแต่ว่ามีสองหลัง ก็เลยขี่รถไปเบิ่งมื้อเช้านี่หลังหนึ่งมันสิเป็นสองห้าศูนย์
จ้า จ้าเป็นเลขสามตัว
อีกหลังหนึ่งสิเป็นสามเจ็ด
จ้ะ
จำบ่ได้ว่าอยู่หลังใดมันมีสองหลังก็เลยขี่ไปเบิ่งทั้งสองก็ได้อาบน้ำอยู่หน้าบ้าน
สามเจ็ด
ได้อาบน้ำแม่ตุ้ยฟันแบบนี้คืองวดที่มันออกหนึ่งเก้าสี่เนาะที่มันออกเก้าสี่
มันมีเพิ่นมีบ้านสองหลังนะก็เลยขี่ไปเบิ่งทั้งสองเลยจำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใดจั่งซี้ บ่มั่นใจว่าอาบอยู่หลังใดก็เลยไปเบิ่ง
อ่างวดที่ผ่านมาอั่นใกล้มื้อเลขออกพวกหนูบ่ได้มาสัมภาษณ์แม่แม่ฝันว่าแม่ไปอาบน้ำบ้านใด
อาบอยู่หน้าบ้านนี่มันออกเก้าสี่เลย
อ๋ออาบน้ำอยู่หน้าบ้านหลังนี้
อาบน้ำอยู่หน้าบ้านอยู่ละเลาะนี่
มันเลยออกบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่ออกเก้าสี่
มันเลยออกมันเลยออกเก้าสี่
บัดนี้ฝันว่าไปอาบน้ำอยู่บ้านคนอื่น
บัดนี้ไปไปอาบน้ำอยู่บ้านคนอื่นแต่ว่าอาบอยู่หลังใดบ่รู้
เลขบ้าน อืมบ้านมันมีสองหลัง
จำบ่ได้ บ้านมีสองหลังก็เลยไปเบิ่งสองหลังเลย
อืม ฝันน้อยๆส่ำนี้ติแม่
ไปอาบน้ำเปลือยคือเก่าเด้
ฮะ
เปลือยคืออยู่หน้าบ้านหม้องนี้นะฝันสภาพ
จ้าจ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
เก่า บัดนี้
อื
บัดนี้
ม
เจ้าของไอ้พรเลยเปิดประตูออกมา นอนหัวแต่ตื่นพะนะ
จ้า
เจ้าของบ้านเพิ่น ก็เลยอยากอายก็เลยเซาได้อั่นเซาได้ผ้าเสื้อรึอิหยังวางอยู่พื้นก็เลยเอามานุ่งแหม
อืม จ้า
เจ้าของบ้านเขาก็เลยว่าอั่น อั่นเอาเสื้อเขามานุ่งเขาเลยว่าบ่เป็นหยังดอกนุ่งโลดว่าซั้นมันวางอยู่พื้นเลยเอามาตุ้มเจ้าของจั่งซี้เขาเปิดประตูออกมาพ้อพอดี
จ้า
<laughs> ในความฝัน จำได้ว่าเอาเสื้อวางอยู่พื้นนี่ล่ะมานุ่ง
อ่า
อืม
ฝันคล้ายๆแบบว่าหั้นล่ะเปลือยคือเก่าอยู่
จ้า ฝัน
นี่ก็ฝันว่าอาบก็เปลือยแล้วก็บอกเขาเอาแนวมาให้นุ่งฝันคล้ายๆแบบงวดว่าหั้นนี่แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าจำบ่ได้ว่าอยู่หลังใดเลยไปเบิ่งทั้งสองหลัง
อืม
หลังหนึ่งเขาเป็นร้านตัดผมอยู่ทาง หลังหนึ่งก็หม้องนี้จั่งว่ามันสิ
เพื่อนผู้ใดเกาะ
เรือนยายผายแหมไอ้พรน่ะแหม
อ๋อเฮือนยาผาย
ร้านตัดผมเขาหม้องหนึ่งกับหม้อง
อาๆร้านตัดผมจักหนูก็บ่รู้ว่าอันนี้
บ่รู้ว่าอาบอยู่หม้องใดในความฝันจำบ่ได้ก็เลยไปเบิ่งสองหม้อง
อืม แม่แม่ย่านมันเป็นครึ่งวันที่ผ่านมา
แม่น
วันที่ผ่านมาฝันว่าอาบน้ำอยู่หน้าบ้านหลังนี้
แม่นอยู่
เลขบ้านเลยออก
แม่นอยู่
เก้าสี่มาตรงๆสำหรับงวดนี้ฝันไปอาบน้ำอยู่เฮียนยายผายบ้านเพิ่นมีมีสองหลัง
ฝันว่าไปอาบน้ำ มีสองหลัง
สองบ้านเลขที่
ก็เลย ก็เลยไปเบิ่งสองหม้องเลย
เอาอันหนึงมันเป็นเลขสามตัวหนึงเป็นเลขสองตัวมันสิบ่เป็นบนเป็นล่าง
บ่รู้ จักมันมันสิมาหลังใดก็ฝัน ก็บ่จำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใดนะ บ่มั่นใจว่าอาบอยู่หม้องใด
บ่มั่นใจว่าหลังใดก็เลยจดมาสองบ้านเลขที่เลย
ก็เลยจดมาสองหม้องแต่ว่าได้อาบคักๆนี่ล่ะ
เอา อ๋ออ๋อ
เห็นฮอดเจ้าของบ้านเขาเปิดประตูออกมา เขาหัวแต่ตื่นมาในความฝันเปิดออกมาพ้อพอดีได้เซาได้
จ้า แม่ตุ้ย แม่ตุ้ย
ได้เซาได้เสื้อแล้วเอามานุ่ง
แม่ตุ้ยฉลาดเนาะเพิ่นย้านเพิ่นพลาดพี่น้องเพิ่นเอามาสองสองบ้านเลขที่เลยจดมา
จักมันสิเข้าหม้องใดนะก็เลยเอามาสองอย่าง
คันสิเอาอันหลังหนึ่งย้านออกหลังหนึ่งเลยเอามาทั้งสองหลังเลยสอง
บ้านเพิ่นมีสองหลัง
สองเลขบ้าน
จำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใดก็เลยก็เลยจดมาสองหม้อง
หลังหนึ่งเป็น สองห้าศูนย์หลังหนึ่งเป็นสามเจ็ด ส่วนตัวแม่ตุ้ยแม่ตุ้ยมักมักหลังใด หลังเลขสองตัวหรือมักหลังเลขสามตัว
ก็สิซื้อทั้งสองอย่างล่ะความคิดแต่ว่ามันสิไปอันใดเนาะเราก็บ่รู้
ทั้งทั้งทั้งห้าศูนย์ทั้งสามเจ็ด นะคะ
จำบ่ได้ว่าอาบอยู่หลังใด
เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบเก่าฝันคืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาฝันว่าอาบน้ำอยู่หน้าบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่มาตรงตรงเก้าสี่บน งวดนี้ฝันเกี่ยวไปอาบน้ำอยู่หน้าบ้านคนอื่นบ้านคุณยายผายบ้านเลขที่มีสองเลข สองห้าศูนย์กับสามเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดทั้งสองเลยเลยมาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี พิจารณานะคะ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
เออฝันเมื่อคืนนี่
ฝันคืนวันพระ
ก็บ่ค่อยเมื่อคืนมันมาฝัน ฝันจำได้คักๆว่าไปอาบน้ำ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันดีฮะเนาะค่ะเบิ่งในตำราฝันอาบน้ำเขาเจ้าว่าสิมีโชค
ก็ฝันแต่อาบน้ำเนาะ <laughs> ฝันคล้ายๆว่างั้น
เสียมา จะหมดทุกข์หมดโศกหมด
อือ อาบน้ำแล้วก็
โรคหมดภัยสิมีโชค
ก็บ่ก็เปลือยคือเก่าอยู่งวดนี้ก็ได้
ฝันว่าอาบน้ำ
วันนั้นก็ฝันว่าอาบอยู่นี่ก็เปลือยคือเก่าเอ้าฝันคล้ายๆเก่า แต่ว่าโสกันอยู่คือฝันแบบเก่าคือมันอันใดคือมัน คือมันเทิงมักเลขหกสี่ล่ะมาในความฝันเนาะแต่มันสิไปอันใด
อืม
อันเก่ามันเป็นเก้าสี่เนาะอื้อ
บ่ได้บ่ บ่ได้เสี่ยงเลขแม่นบ่แม่
บ่ได้เสี่ยงเดะมันฝันจั่งซี้บ่ได้เสี่ยง
บ่ได้บ่ได้เขียนเลขเสี่ยง
บ่ได้เขียนบ่ได้เสี่ยงจักเที่ย ฝัน
แม่ไปถามบ้านเลขที่เพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นได้เลขบ่
จะบ่เล่นเลขได้เฮือนหลังนั้น
บ่
บ่เล่นเลขดอก
บ่เล่นเลขเลย
บ่
มีแต่ถามหาบ้านเลขที่ไปพ้อมันอยู่บ้านบ่นี่
อื ม
เลยว่าหลังหม้องร้านตัดผมนั่น สองห้าศูนย์หลังที่ว่าในบ้านสามเจ็ดว่าซั้นก็เลยจดมา
อืมได้จดมาสองเลขบ้านเด้อ
สองเลขบ้าน
เฮ้ยเราไปสัมภาษณ์ผู้ใดฮึเขาเจ้าให้สามเจ็ดมาแบบ
จำบ่ได้ว่ามัน
หลายคน
มันมีคนให้สามเจ็ดอยู่เดะ
อยู่หลังใด
หลายอยู่เดะสามเจ็ดนี่
จักมันสิหลังใดเรา
แต่ว่าห้าศูนย์นี่น้อยน้อยคนแต่ว่าสามเจ็ดให้หลาย
จำบ่ได้
สามเจ็ดนี่อันแม่ซ้ายก็เพิ่นก็ให้เนาะแม่ซ้ายก็
คนอยู่ โอ้ แม่นั่น
ก็
แม่วาดที่ว่าอั่น
ไม่ว่าก็สามเจ็ด
น้อง พ่อใหญ่เพิ่นตายน่ะบอกเลขก่อนตายน่ะบอกสามเจ็ดกับสามสาม
ตายแต่มันบอกเลข
บ่แม่น
บ่ทันตายบอกบ่
เพิ่นบอกวันอังคาร
เลย
บอกก่อนตาย
บอกได้สองมื้อเพิ่นตาย
โอ้บอกเลขก่อนตาย
จ้าเพิ่นบอกให้ซื้อสามเจ็ดกับสามสามบอกแล้วเพิ่นก็ตาย
โอ้ยมันบ่มีน้ำหัวแต่นั่นเนาะบักนาวหน่วยบักใหญ่เด้จังมีน้ำไปเอามาเดี๋ยวนี้บ่มีน้ำ
พิจารณาเด้อพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่ตุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมักทั้งสองนะคะ จะซื้อห้าศูนย์กับสามเจ็ดบ่
จ้าแต่มันสิไปตัวใดสิลองเบิ่ง
มีสองคู่นึงเนาะ
ถ้ามันฝันถ้ามันคืองวดว่างหันมันสิคืองวดว่างหันบ่
เป็นโค้งสุดท้าย
ฝันเนาะจักสิไปตัวใดเนาะ บ่มีผู้ใดรู้
แม่น
ฝันเนาะ
ออกแล้วจังรู้
ถ้าออกมาก็ว่า
จั่น
แล้วแม่
แม่นเนาะถ้าบ่ออกก็คือบ่แม่นพี่น้อง
บ่ทันออกก็บ่รู้สรุปว่ามีส่ำนี้นะคะแม่ตุ้ยฝันน้อยๆฝันบ่หลาย
จักมันสิไปตัวใดเนาะจ้าก็ฝันจั่งซี้ล่ะไปจดมาสอง
ฝันว่าได้ไปอาบน้ำอยู่บ้านคุณยายผายบ้านเพิ่นมันมีสองเลขที่เลขที่หนึ่งเป็นสองห้าศูนย์เลขที่หนึ่งเป็นสามเจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณแม่ตุ้ยหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
จ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่ตุ้ยนะคะ
จ้า
หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยัง ฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือแสดงว่าคนมือมือมือเย็นดีเลยนี่
คนมือเย็น
สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมกเนาะ ป๊าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บมา โอ้หอดพุ่นป๊าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
สุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุดๆเลย